สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ เป็นดวงรายปักษ์นะคะ ปักษ์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมานะคะ ตามวันเกิดทั้งเจ็ดนะคะ คอนเทนต์นี้จะเป็นการทำนายดวงให้แก่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นปักษ์แรกนะคะ การ การทำนายดวงก็จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักทั่วๆไปนะคะ คล้ายๆกับ สิบสอง ราศี แต่ว่าอ้อแยกในส่วนของตามวันเกิดให้นะคะ เป็น เป็นใครเนี้ยเป็นทางเลือกนะคะ เผื่อแฟนๆอยากฟังอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ จะลงคอนเทนต์ให้นะคะ จะอัปเดตในวันที่หนึ่งเลยพอดีติดในเรื่องของคิวดูดวงนะคะ คิวดูดวงค่อนข้างเยอะเลยช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้มากับ เอ่อ ตรีมสีเขียวอีกแล้วนะ เสื้อสีเขียวนะคะ ไพ่สีเขียวนะ สีเขียวเหนียวซับเนาะ <laughs> สีเขียวนะคะ เรามาดูกันนะคะ ของชาววันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ขอไพ่ช่วยชี้แนะ ช่วยบอกกล่าวนะคะ สักครู่หนึ่ง คิดถึงแฟนๆมากนะคะ อ้อไม่ค่อยได้ทำนายดวงใน ในรูปแบบของการเห็น ใครนะ เห็นเฉพาะหน้าไพ่กับมือเนี่ย นานนะคะ อ่ะ มานะคะ มาดูกันทั้งหมด สิบ ใบนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ค่ะ ห้าค่ะ หก เจ็ด แปดนะคะ เก้า สิบนะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ <laughs> จะบอกว่าราศีเรื่อยเลยเนาะ มันเป็นความเคยชินนะคะ ไพ่ Page of Swords ขึ้นมานะคะ เด็กถือดาบ ต่อมานะคะ เป็นพลังงานของ Strength นะคะ แล้วก็ สิบ เหรียญ เป็นไพ่แห่งความร่ำรวยนะคะ เป็นไพ่แห่งความมั่งคั่ง รู้สึกว่า energy ของความเป็นสีเขียวมากับเหมือนเสื้อที่อ้อใส่เลยนะ <laughs> สีเขียวจะเป็นสีแห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ เป็นสีแห่งความปลอดภัยนะคะ เอ่อ เป็นหนึ่งดาบนะคะ Eight of Swords นะคะ Two of Wands นะคะ สองไม้เท้า เป็น Nine of Pentacles นะคะ สิบถ้วยนะคะ Ten of Cups แล้วก็ The High Priestess เนี่ย โอเค รู้สึกว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะใช้ความคิดเยอะมากนะคะ มีเรื่องที่มันมีอิทธิพลที่สุดกับชาววันจันทร์ก็คือในเรื่องของการเงิน เพราะว่าฐานตรงนี้นะคะ ขึ้นมาสองใบเป็นในเรื่องของเหรียญการเงิน ความมั่งคั่งปากท้องความเป็นอยู่นะคะ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ อันนี้พูดจากหน้าหน้าไพ่นะที่เปิดขึ้นมา ชาววันจันทร์ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการดูแลสิ่งที่ตัวเองจะต้องอ่ารับผิดชอบนะคะ จะก้มหน้าก้มตาทำงาน แต่เหมือนจะมีสมาธิแต่ลึกๆ ก็ไม่มีสมาธิมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรค เข้ามาบั่นทอนกำลังใจทำให้สมาธิของคุณถูกรบกวนนะคะ เอามองว่าที่ผ่านมาชีวิตของคุณมันอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของความหวือหวามากนักนะคะ มันก็จะขยับขึ้นไปทีละสเต็ปของมันจากพลังงานของเด็กถือเหรียญ ก็จะขยับเป็นอัศวินถือเหรียญ แล้วรวมไปถึงคนรอบตัวของชาววันจันทร์นะคะ ค่อนข้างจะเป็น energy ของการแสวงหาผลประโยชน์กับคุณ เพราะตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวกับผลประโยชน์นะคะ ไม่ค่อยมีในเรื่องของการเผื่อแผ่ความรู้สึกของความใจดี ความ อบอ้อมอารีถึงชาววันจันทร์สักเท่าไหร่ ทุกคนล้วนแต่มีในเรื่องผลผลประโยชน์เข้ามาทำให้ตัวคุณนะคะเริ่มที่จะ เหมือนปรับตัวเองนะคะ เริ่มปฏิเสธเป็นจากเดิมนะ คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ ปฏิเสธใครก็ไม่เป็นนะคะ ใครเข้ามาคุณก็นิ่งๆเงียบๆ เพราะด้วยความเกรงใจเขา ทุกอย่างรักษามารยาทไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าพลังงานตรงนี้ของชาววันจันทร์นะคะ พอปัจจุบันชาววันจันทร์ค่อนข้างจะเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะปฏิเสธเป็น เรียนรู้ที่จะแยกแยะได้หรือว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณไม่ไม่รีรอที่จะปฏิเสธอะนะคะ เหมือนโปรเทคตัวเองรักษาพื้นที่ความความเป็นส่วนตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นภาวะของความสงบนิ่งสันโดษ แล้วก็เขาเรียกว่าแข็งอะคุณไม่ไม่ตามน้ำอะมันเป็นเหตุการณ์ที่ เหมือนคุณรักษาความรู้สึกของตัวเองไม่ให้ใครมาล้ำเส้นคุณมากเกินไป ไม่ให้ใครเอาปัญหามาให้คุณมากเกินไป ภายใต้คำว่ามีมารยาทอะนะคะอันทีนี้สิ่งที่คุณคาดหวังตอนนี้ชาววันจันทร์ก้มหน้าก้มตาทำงานมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการคือในเรื่องของเงินนะคะ เงินเยอะๆนะคะ ที่ที่คุณอยากยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้มันมีความสุขให้มัน perfect ไปเลยนะคะ คุณไม่อยากเสียเวลานะคะกับกับเรื่องของคนอื่น หรือให้คนอื่นมาเอาความวุ่นวายมายัดเยียดให้ชีวิตของคุณมากเกินไปนะคะ มันเป็นลักษณะของการหลีกเลี่ยงการ gossip นะคะ เพราะว่าไพ่ Strength จะเป็นพลังงานของลักษณะคนนิ่งๆ ไม่พูดเยอะแต่ต่อยเลยนะคะ คือคือ ไม่ชอบการ gossip ใดๆนะคะ ไม่อยากจะคุยอะค่ะ เอามาว่าคุณพยายามรักษาอุดมการณ์ทางการงานของคุณนะคะ เราไม่อยากจะเปิดเผยแผนการการทำงานให้ใครทราบว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ Strength จะเป็นคนที่ กุมความลับเป็นนะคะ เพราะพยายามบ่ายเบี่ยงออกจากสถานการณ์ที่มันวุ่นวายนะคะ เพราะฉะนั้นในใน ปักแรกนะคะของมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ มีความมุ่งมั่นนะคะมีความชัดเจนกับวางการวางแผนทางการเงินหรือว่าการ สร้างโอกาสในเรื่องของรายได้โอกาสในเรื่องของการงานที่มันเติบโตไปอีกนะคะคุณเหมือน no สน no care นะว่าใครจะมองว่าคุณเป็นยังไงคุณจะหยิ่งคุณจะเห็นแก่ตัว คุณปล่อยแล้วอะค่ะสิ่งที่คุณต้องการคือความมั่งคั่งอะค่ะความอยู่รอดการหลุดพ้นออกจากในเรื่องของหนี้สินหรือหรือที่บอกว่ามันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะโทนสีเขียวขึ้นมาคือต้องการความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่จุดของการทำนายดวงนะคะในเรื่องของ ในเรื่องของเอ่อ การงานก่อนการงานของ ชาววันจันทร์นะคะเป็นพลังงานที่ตัวคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ เหมือนหลายท่านทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารธุรการเบื้องหลัง นะคะเป็นเป็นลักษณะว่าเหมือนเหมือนคนทำข้อมูลนะคะอยู่กับข้อมูลอยู่กับตัวเลขนะคะสายการเงิน finance นะคะธนาคารหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานนิ่งๆเงียบๆนะคะไม่ชอบการพูดคุยกับใครมากนักในในในระหว่างเวลาทำงานนะคะก็คือให้รับมอบหมายอะไรมาคุณก็จะทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆแล้วไม่ชอบในเรื่องของการเปลี่ยนงานบ่อยๆด้วยนะคะเป็นคนที่ ให้ เหมือนเหมือนให้เวลากับสิ่งนั้นหรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่คุณจะใช้ระยะเวลานานกว่าคนเกิดวันอื่นๆว่าค่อนข้างพินิจพิจารณาเยอะเหมือนกันนะคะโดยพื้นฐานการงานของคุณมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะถ้าถ้าพูดถึงจุดที่เคยผ่านมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้นะคะ Page of Swords นะคะ Strength กับสิบถ้วยนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์มันมีมันมีเรื่องเกิดขึ้นนะคะไพ่เด็กถือดาบเนี่ยนะคะคุณอาจจะต่อต้านหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มัน challenge มากขึ้นนะคะเพราะฐานเดิมคือทำงานเรื่อยๆนะคะไม่ได้คาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักแต่ความเป็นไพ่ Page of Swords นะคะก็คือ เราต้องการความตื่นเต้นเราต้องการความแปลกใหม่เราต้องการความโดดเด่นในเวอร์ชั่นของการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นคุณก็เลยค่อนข้างจะพยายามควบคุม control อารมณ์ของตัวเองในเรื่องของการทำงานแล้วก็ ไม่อยากเข้าสังคมนะคะอยากทำงานนะคะโดยมีครอบครัวนะคะเป็นเป้าหมายเป็นแรงบันดาลใจ นะคะหรือหลายท่านนะคุณอยากจะแต่งงาน นะคะคุณอยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองเนี่ยไพ่ครอบครัวขึ้นมาสองสองใบนะคะมันมันก็เลยทำให้ชาววันจันทร์เนี่ย คุณ คุณเหมือนอดทนอดกลั้นนะคะต่อการทำงานแม้มันยากคุณก็เชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะมันเป็นในเรื่องของการต่อสู้ขึ้นมานะคะแล้วทุกอย่างนะคะสิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานมากๆฐานเดิมอาจจะลงทุนด้วยเงินน้อยนิดนะคะแต่คุณลงแรงไปเยอะมากๆการเงินมันจะผลิดอกออกผลกำไรมันจะสะพัดมากๆนะคะสิบเหรียญหรือการงานของคุณกำลังจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะคุณสามารถก้าวผ่านจุดที่ยากที่สุดได้หมดแล้วนะคะเป็นในเรื่องของการ การมีความมีการแสดงความคิดเห็นที่โดดเด่นขึ้นนะคะ รวมไปถึงหลายๆท่านนะคะ น่าจะมีโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เป็นความฝัน เป็นความชอบส่วนตัวของคุณ และจะนำพาผลลัพธ์ทางการเงินนะคะ ผลตอบแทนทางการเงินมาให้กับชาววันจันทร์นี้เยอะมากๆนะคะ เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ กับกับเก้าเหรียญขึ้นมานะคะ เพราะนั้นอ้อมมองว่าคุณปลีกวิเวกนะคะ ไม่เข้าสังคม ไม่ gossip กับใคร เพราะคุณต้องการทำงาน แต่มันก็จะมักมีจะมีเรื่อง มันเป็น energy ของความน่ารำคาญขึ้นมาเนาะ The High Priestess เนี่ย อืม ขอดูต่อก่อนนะคะ คืออะไรก่อน อืม อาจจะหมายถึงการมีสัมผัสพิเศษ เสียง เสียงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พยายามกระซิบบอกกับคุณว่าให้คุณมีสมาธินะคะ แม้ว่าคุณจะถูกทดสอบด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆนะคะ การมีสมาธิเท่านั้นที่จะทำให้คุณนะคะ ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ กำเนิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ เป็นจุดของการเริ่มต้นนะคะ บางท่านมีความจำเป็นเนาะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มันก็เลยเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณน่ะกระตือรือร้นและอยากจะต่อยอดในเรื่องของการงานการเงินให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณนะคะ จะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการได้และต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินชาววันจันทร์เป็นอย่างไรนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ จุดเดิมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เก็บเงินเป็นนะนะคะ แต่เวลาจะใช้เงินก็ไปตามอารมณ์ของตัวเอง ไม่ได้มีเหตุผลกับการใช้เงิน เพราะว่าความเป็นความเป็นดวงจันทร์นะนะคะ คืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยอะ อารมณ์ขี้เบื่อขี้เหงาอะ แต่รู้ว่าการเก็บเงินเป็นอย่างไร วิธีการเก็บเงินทำยังไง คุณก็มีมีการวางแผนของตัวเองนะ ในเวอร์ชั่นของตัวเองขึ้นมานะคะ Page of Pentacles กับอัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ ตอนนี้มองว่าตัวคุณเนี่ย พยายามนะนะคะ พยายามตั้งใจทำงานมากๆ พยายามควบคุม control ค่าใช้จ่ายด้วย อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ Page of Swords คือการตัดออกนะคะอ่าหรืออาจจะมีในเรื่องของครอบครัวนะคะ คนในบ้าน คนในครอบครัว มักจะเขาเรียกนะ ทำตัวเป็นเจ้าเจ้าชีวิตกับคุณนะคะ เข้ามาวุ่นวายนะคะ แต่คุณก็สามารถผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นได้นะคะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมาของชาววันจันทร์ การเงินของคุณจะเข้ามาเยอะ มันจะเยอะกว่าทุกครั้งที่คุณเคยหาได้ แต่มันอาจจะมาจากเหตุการณ์ของการเปลี่ยนแปลง การกล้าแสดงออกมากขึ้น การกล้าคิดกล้าทำอะไรใหม่ๆนะคะ มันนำพาโอกาสแห่งการเงินที่เยอะขึ้นมาให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณมั่นใจที่จะทำงาน อย่างกล้าหาญและก็ต้องมีสมาธิอย่างแน่วแน่ด้วย เพราะการเงินของคุณมาจากช่องทางต่างประเทศนะคะ บางท่านย้ายงานไปต่างประเทศหรือบางท่านนะคะนำเข้าส่งออกหรืออะไรที่เป็นแนวคิดจากต่างประเทศ ก็อยู่ในกลุ่มนี้ได้เหมือนกัน ส่งผลให้คุณมีโอกาสช่องทางรายได้ที่มันเยอะมากๆนะคะ เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระซิบส่งข่าวบอกดลใจบอกคุณนะคะ มาในเวอร์ชันของความฝัน มาในเวอร์ชันของจิตใต้สำนึกที่มันระลึกขึ้นมาได้นะคะ อยู่ๆก็ระลึกขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณมันมันจะมีเข้ามาจะเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ มาดูต่อนะคะ คุณคุณอาจจะมีชีวิตที่ยากลำบาก เคยผ่านจุดที่ยากลำบากมาหมดแล้ว ทำให้คุณเห็นคุณค่าในการมีเงินในเห็นคุณค่าของโอกาส สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแหละ แต่ว่ามันมันมีอะไรที่ดีมากกว่านั้นนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ หลายท่านนะคะ ไปกราบองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นท่านขึ้นมา ช่วงนี้ท่านอาจจะอารมณ์ดีนะคะ ท่านอาจจะอยากแบบให้พรอวยพร เพราะฉะนั้นลองบูชาท่านดูนะคะ คุณจะสมความปรารถนาทุกประการเลยนะคะ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะมองเห็น ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ การเห็นการสัมผัสถึงอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนนะคะ ใครสะสมมาเยอะนะคะ ก็ท่านก็อาจจะเมตตาให้เห็นนะคะ ไม่ใช่ใครๆก็จะเรียกท่านมาให้เห็นได้นั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรลบหลู่นะคะ แนะนำนะคะ ให้เวลากราบไหว้ก็ให้กราบด้วยความศรัทธานะคะ ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะ แล้วแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ทุกๆประการเลยนะคะ ทุกอย่างมาจากจิตข้างในของเรานะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของดวงความรักนะคะ ชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์ค่ะ จริงๆความรักเนี่ย คือ คือต้องบอกว่าเอามา เรามาเริ่มที่คนโสดก่อนแล้วกันนะ ไม่ ไม่ ไม่อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเหลือคอนเทนต์อีกหลายวันเลย เอ่อคุณค่อนข้างจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ Page of Pentacles กับ Knight of Pentacles ขึ้นมา พลังงานของบุคคลที่ถือเหรียญจะเป็นลักษณะของคนที่ไว้วางใจคนยากมาก จะใช้เวลาในการไตร่ตรองพิจารณาดูเยอะจนกว่าจะรู้สึกว่ามั่นใจปลอดภัยที่จะคุยด้วย หรือเวลาใครเข้าหาคุณ คุณจะรักษาระยะห่าง คุณจะฟังหูไว้หู คุณจะไม่เชื่อทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นการที่คุณจะสนิทใจกับใครสักคนหนึ่งค่ะ คุณคุณใช้เวลาค่ะกับการที่คุณจะอินกับคนคนนั้นนะคะซึ่งมันยากมากที่ ที่จะมีคนมาอยู่ใกล้มาอยู่ใกล้ชิดคุณได้นะคะเพราะคุณค่อนข้างจะแยกแยะมากๆนะคะไม่ใช่ใครก็ได้เป็นคนโลกส่วนตัวสูงแล้วสามารถอยู่กับตัวเองโดยลำพังได้เพราะฉะนั้นการไม่มีเพื่อนไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ของชาววันจันทร์นะคะเพราะว่าคุณมีสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบเยอะแล้วพลังงานของคนโสดช่วงนี้นะคะคุณน่าจะสนใจการทำงานนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยสเตรงเนี่ยคือผู้ที่รักษาอุดมการณ์สิงโตเป็นสัญลักษณ์ของความยากลำบากคนคนนี้นะคะมันมันเหมือน มีสีหน้าที่อาจจะไม่ได้ยิ้มแย้มแบบ alert มากๆแต่ว่า ก็ยังมีความปรีดาในใจอะนะคะมีความอิ่มเอมใจในการ มีการในการมีความสุขอะค่ะท่ามกลางปัญหาท่ามกลางความยากลำบากอะไรบางอย่างแต่พยายามนะคะที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะเปรียบเสมือนว่าชาววันจันทร์ยังมีความสุขต่อให้คุณลำบากคุณก็มีความสุขแล้วก็ คุณไม่ได้โหยหาความรัก เพราะหลายๆท่าน มักจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วยผลประโยชน์ หรือคุณเข้าไม่ถึงความรู้สึกของคนพวกนั้นหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณสัมผัสแล้วว่ามันไม่มี energy ของความรักเลยอะค่ะสิ่งที่คุณต้องการนะคะคือความรักที่อบอุ่น ความความเป็นครอบครัวหรือตอนนี้ค่ะทั้งหัวใจของคุณเนี่ยมีแต่คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวบุคคลที่คุณรักดุจดั่งครอบครัวของคุณนะคะ อ่าเป็นกาวใจเป็นพลังใจอะค่ะทำให้คุณกระตือรือร้นทำงานทำให้คุณ รู้ว่าการไม่มีความรักณปัจจุบันอะมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะค่ะ การไม่มีเงินอะเป็นเรื่องที่แย่มากกว่าอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณน่าจะสนใจในเรื่องของการทำงานแบบชัดสุดๆเลยนะคะ อ่าแล้วมีคนชอบคุณไหมจริงๆ High Priestess เนี่ยน่าน่าจะมีคนชอบนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของความหวั่นไหว ความคลั่งไคล้ความหลงไหลแต่การแอบหลบแอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะคนคนนี้ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณเลยนะคะเพราะเพราะสิ่งที่เขามองสะท้อนมาถึงตัวตนของคุณคุณเป็นสเตรนจ์นะคะคุณนิ่งอ่ะเขาเอาประมาณว่าเขาเดาอารมณ์ของคุณไม่ได้ว่าคุณคิดอะไรคุณ คุณต้องการอะไรคุณขาดอะไรสิ่งที่เขามองมาคือคุณเป็นคนเก่งคุณมีคนที่เพียบพร้อม ไม่มีการเรียกร้องไม่มีการแสดงออกในเรื่องของความอ่อนแอเป็นช่องโหว่ที่จะให้เขาเข้ามาเอาอกเอาใจได้เลยเพราะฉะนั้นคนนี้มันมีความสองจิตสองใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเดี๋ยวเปิดเพิ่มให้เขาเป็นใครนะคะ คู่ต่อสู้คนคือคนที่เคยทะเลาะกันมาคุณน่าจะรู้จักเขาแล้วนะน่าจะเป็นคนคุยเก่าคนที่เคยเข้ามาคิดจะสานความสัมพันธ์กับคุณแต่ว่ามันมีความคอนฟลิกต์อ่ะมันมีมันมีในเรื่องของการทะเลาะนะคะ อืมแล้วพวกคุณก็ห่างกันไปแต่มันจะมีเกณฑ์ของการกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่จะต้องผ่านของการ การพินิจพิจารณานะคะหรือการปรับปรุงตัวเองต้องนิ่งต้องใจเย็นเนี่ยนะคะเหมือนเหมือนเขานิ่งอ่ะเขาเขาซุ่มดูคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เนี่ยเหมือนคุณกำลังหันหลังแล้วคนคนนี้ก็มองมาทางนี้นะคะอันนี้เหมือนเล่านิทานเลยนะคะ ก็มันเป็น energy ว่า ก็ดูจังหวะอยู่อะนะคะจะเข้าทางคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ จะทำอย่างไรอะค่ะที่จะให้คุณเซเยสกับความรักในครั้งนี้นะคะสิ่งที่เขา สองจิตสองใจนะคะบางท่านก็ไปหาที่ปรึกษานะคะเพราะนั้นเรามองว่าการที่เขาจะเข้ามามัน มันยากสำหรับเขาแต่จุดที่เขาจะเข้ามาอยู่ข้างๆคุณได้จะต้องเป็นจุดที่เขามีเงินเป็นเก้าเหรียญนะคะ มีความเพียบพร้อมมีความสำเร็จมีอะไรที่มันเท่าเทียมกับคุณแล้วอะค่ะถึงจะเกิดการเริ่มต้นการสื่อสารแบบตรงๆอะนะคะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจเลยเขามีอะไรไม่เท่ากับคุณเลยนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะแต่ว่า คุณนี่เปิดใจยากนะชาววันจันทร์คนโสดไม่ง่ายแล้วนะคะผ่านอะไรมาเยอะเลยมันก็เลยยิ่งทำให้คุณ คุณโฟกัสกับงานนะคะความสำเร็จเป็นหลักเลยคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้เพราะคุณมีงานมีเงินนะคะ นะคะแต่ถ้าคุณมีความรักแล้วคุณไม่มีงานไม่มีเงินคุณก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณเหมือน priority ทุกอย่างได้แล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะคะเพราะคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็นแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีเราคนคนนี้จะรวบรวมความกล้านะคะที่จะเข้ามาสารภาพบอกรักกับคุณทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะชาววันจันทร์ สถานะไม่ชัดเจนอะเหตุปัญหามันมาจากความนิ่งความเย่อหยิ่งความเอาแต่ใจ ความไว้ตัวมากเกินไปคนที่คุณคุยอยู่ด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภหรือว่าบุคคลที่ พูดน้อยมากแสดงออกน้อยมากนะคะไม่มีการขยับตัวในความสัมพันธ์อะไรจนทำให้คุณรู้สึกว่ารำคาญแล้วว่าให้โอกาสก็แล้วรอก็แล้วเสียเวลาแล้วนะมันทำให้คุณไม่แยแสเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจนั่นคือการเคารพ การตัดสินใจของตัวเองที่จะเดินไปข้างหน้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาโดยที่ คุณกำลังทำให้ตัวเองคุณไม่ได้ทำให้คนอื่นมาพึงพอใจคุณนะคะเพียงแค่ คุณไม่อยากมีช่องว่างคุณไม่อยากมีเวลาว่างที่จะให้ฟุ้งซ่านในเรื่องของคนคนนี้เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอยากมีกิจกรรมในเรื่องของการทำงานขึ้นมาเยอะๆเพราะฉะนั้นนั้นในเกณฑ์ของสถานะไม่ชัดเจนคือ คุณสร้างจุดที่ชัดเจนของตัวเองด้วยการ อยู่กับอุดมการณ์ทางการงานโดยมีครอบครัวนะคะเป็นฮิวใจเป็นลักษณะของเป็น healer นะคะนักนักฮิวใจรักรักษาจิตใจให้กับคุณเนี่ยนะคะเอ่อแล้วก็ที่สำคัญคุณกำลัง enjoy กับ กิจกรรมต่างประเทศนะคะ บางท่านเดินทางต่างประเทศบ่อยมากไปเที่ยวไปทำงาน เรียนภาษาต่างประเทศ หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของการซุ่มทำโปรเจกต์ที่จะสร้างรายได้มหาศาลขึ้นมานะคะ มันเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทางกลับกันคนคนนี้กลับรู้สึกกลัวในความนิ่งของคุณมากๆ เขาไม่เคยเห็นคุณในเวอร์ชันนี้นะคะ เขาตกใจกับท่าทีที่นิ่งไปที่เย็นชาของคุณทำให้ตัวเขาลังเลมาก เอายังไงก่อนจะเข้าหาคุณยังไงนะคะ คุณถึงจะ ยอมรับความรู้สึกอีกครั้งนะคะ เขาฝันถึงคุณตลอดนะคะ เป็นไพ่นิมิตฝัน นะคะ แล้วก็ฝันต่อเนื่องทุกวันทุกวันสะสมเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานนะคะ จนทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือแสงแห่งพระอาทิตย์ คือคุณจุด คือคุณคือต้นกำเนิดแห่งความรัก คือพลังอะไรบางอย่างของเขาอะนะคะ คนนี้อาจจะเกิดวันอาทิตย์ก็ได้ นึกถึงแต่สิ่งดีๆอะค่ะ ที่คุณเคยมอบให้อะ มันติดอยู่ในความทรงจำ มันติดอยู่ในความรู้สึกเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ เขาจะกำลังวางแผนที่จะเดินทางเข้ามาหาชาววันจันทร์นะคะ คนคนนี้ จะทำอะไรก็วางแผนเยอะนะคะ มีของขวัญติดไม้ติดมือมาให้ เป็นสิ่งที่อยากจะตั้งใจให้ เพราะเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่เลือกของเก่งนะคะ คนนี้เวลาเลือกของขวัญหรือจะทำอะไรให้ก็แล้วแต่มักจะมีแต่สตอรี่นะคะ เขาจะต้องมีเรื่องราว มีพล็อตเรื่องของเขานะ ก็เป็นคนโรแมนติกแบบนิ่งๆนะคะ <laughs> อืม เขาอาจจะพูดไม่หวานนะคะ แต่ว่า ความรักของเขาน่ะมีเยอะ แต่กว่าจะรู้ตัวคือ โอ๊ย คนวันจันทร์ไปถึงไหนแล้วไม่รู้อะ <laughs> นะคะ คุณ เขา เขากลัวนะว่าถ้าเขา ถ้าเขาเข้ามาหาคนครั้งนี้คุณอาจจะแบบ ถือไม้ฟาดเขาก็ได้ อาจจะตบเขาก็ได้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เขากลัวนะคะ เขาจะทำทีมาขอความช่วยเหลือกับคุณนะ อืม อาจจะมีเรื่องนะ มีเรื่องเข้ามา วางแผน เอาเรื่อง เอาเรื่องงานอะไรมาบังหน้า มาอ้าง มาขอความช่วยเหลือ นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลายนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเป็น พูดเก่ง พูดแล้วคนต้องฟัง หรือปรึกษากับแนวทางอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรืออาจจะชวนคุณไปต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคุณน่ะ กำลังหาวางแผนอยู่ที่จะมาง้อนะคะ เอ่อ งานยากนะสำหรับเขานะคะ ว่าเขาไม่เคยง้อใคร แต่ ถ้าไม่ง้อคุณก็อาจจะไม่ได้คุณแล้วอะค่ะ เพราะคุณก็ไม่ใช่คนที่จะให้โอกาสกับใครบ่อยๆเนี่ยเสียเวลานะคะ เนาะ ชัดเจนมากชาววันจันทร์นะคะ อ่ะ โอเค ต่อมานะคะ สุดท้ายความรักของคนมีคู่ พลังงานเนี้ย ไม่โรแมนติก ไม่แสดงออกทางความรัก นะคะ คุณอาจจะคบอยู่กับคนที่บ้างาน บ้าการหาเงิน สนใจแต่เรื่องของตัวเอง โดยที่ไม่เคยเผื่อแผ่ความรู้สึกที่อบอุ่นมาถึงคุณเลย จนมันแต่ถามว่าเขารักคุณไหม กว่าจะรู้ตัวว่ารัก ก็วันในวันที่คุณนิ่งแล้ว ในวันที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความเย็นชาความเหน็บหนาว ถึงรู้ว่าคุณคือไออุ่นแห่งความรัก แห่งความอบอุ่น และมีความรู้สึกอยากจะตอบสนองคุณ ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ที่ระดับสิบเลยที่ผ่านมามีแต่คุณคอย protect เขา หยิบยื่นคอย support กับเขาไม่มีเงินนะคะ เขามีเงินน้อยนะคะ เขาอาจจะค้าขายขาดทุนหรือตกงาน หรืออาจจะมีพอประมาณแหละนะคะ แล้วมีคุณอยู่เคียงข้างพยุงอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณมีอะไรเหนือกว่าเขาอะในเรื่องเงินในเรื่องของโอกาสหน้าตาทางสังคมที่ที่การช่วยเหลือของคุณเล็กน้อยของคุณ แต่คือโอกาสที่ใหญ่มากๆในสายตาเขา นะคะ คือคุณคือคู่ชีวิตที่อยู่กับเขาในเวลาที่ลำบาก แต่เวลาที่เขาเคยสบายนะคะ อาจจะเขาอาจจะมีแฟนมาเยอะนะคะ ทุกคนล้วนแต่มา มาอยู่กับเขาวันที่เขามีเงินนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของการงาน แต่คุณคือ หนึ่งเดียวที่อยู่กับเขาในวันที่เขาลำบาก แล้วเขายังมีนิสัยแบบเห็นแก่ตัวด้วยนะคะ คุณอดทนมามาได้อย่างไรนะคะ คนคนนี้อาจจะมีคำถามอยู่นะคะ คุณอดทนกับเขามากๆ จนถึงจุดหนึ่งนะคะ มันมีการแตกแยก มันมีมันมีการตัดสินใจที่ชัดเจนขึ้นมาจากคุณว่า อืม ไม่ไหวอะนะคะ แล้วตัวเขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาคิดถึงคุณมากนะคะ มีคนคิดถึงคุณ ชาววันจันทร์ The High Priestess เนี่ย คนนี้ก็คือ เขานึกถึงแต่พลังงานของความเป็นครอบครัว การให้ความรัก การให้ความอบอุ่น การตอบแทนคุณให้ดีที่สุดนะคะ ให้สมกับคุณที่คือ ที่เคยทน ทนลำบาก ทนเหนื่อยกับเขา แม้ว่าคุณอาจจะมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกัน เพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแลอะไรคุณเลยอะค่ะ แต่ต่อไปเขาจะดูแลนะคะ เขาจะทำหน้าที่คู่รักคู่ชีวิตให้ดีที่สุด เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าคำว่าคู่ชีวิตเป็นแบบไหน คุณคือตัวอย่างของคำว่าคู่ชีวิตมาสอนให้เขาเห็นน่ะนะคะ พลังความรักนะคะ มหาศาลเลย นะคะ เนี่ยเขาเคยทุบกระปุกออมสินนะ <laughs> มันมีความจำเป็นนะนะคะ คุณมีเสน่ห์เนาะ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ สิ่งที่เขามองคุณ คุณสวยอะค่ะ คุณสวย คุณหล่อ ดูแบบสะกด หัวใจเขามาก คุณดูเย็นอยู่เย็นเป็นสุขมาก ดูไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร นะคะ ดูขอดูความรู้สึกเขานะคะ เป็นอย่างไร ความรู้สึกเขารู้สึกว่าเขา เขารู้เขาเริ่มรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นเรื่องที่เสี่ยงแล้ว ถ้าเขายังทำพฤติกรรมเดิมๆ เพราะฉะนั้นเขากำลังจะเสี่ยงตัวเองเข้ามาที่จะง้อขอคืนดีหรือพิชิตหัวใจคุณนะคะ ชัยชนะเนาะ มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงสถานภาพความรักให้ดีขึ้น เพราะคุณมีคุณค่ามากๆ หรือเขาอยากให้เขาอยากให้คุณเห็นคุณค่าในการมีเขา ถ้ามีเขาเนี่ยจะเหมือนจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกมากมายนะคะ เนี่ยเขาจะ เขาจะมาในเวอร์ชันที่เขาจะมีเงินเยอะกว่าเดิม กว่าที่คุณเคยเห็น กว่าที่เคยเจอให้คุณได้มั่นใจว่า เขาสามารถเลี้ยงดูคุณได้ให้สุขสบายนะคะ หรือว่าถ้าเป็นหนุ่มๆมาฟังเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือเขาไม่อยากให้ใครมองว่า เขามาเกาะคุณนะคะ เขาอยากมีความพร้อมเท่าที่ที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะอยากได้รับการยอมรับจากคนในครอบครัวของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเอามองว่าความรักครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของการใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ แต่สุดท้ายมันจะหาจุดลงเอยในความสัมพันธ์เนี่ย ไปในทิศทางเดียวกัน เป็นทีมเดียวกัน เป็นความสามัคคี แล้วก็สายใยแห่งความรักตัดขาดกันไม่ได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงความรักของชาว วันจันทร์นะคะ ในช่วงปักแรกของมิถุนายนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้เลยนะคะ ตอนนี้รับคิวเยอะมากต่อวันนะคะ enjoy ในการดูดวงส่วนตัวมากนะคะ ไม่ได้มีงานสอนแล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบจองคิวได้เลยนะคะ เพราะว่าคิวเต็มไวมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ